สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผม มารีวิวนะครับสำหรับมีดหมอนะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เป็นมีดเทพศาสตรา นะครับ เป็น นี่ ด้ามงานะครับ ไม้พยุงแหมเงินนะครับ มาดู นี่ นาคเกี้ยวปี63นะครับ แล้วก็ น่องสิงห์3ล่องนะครับ ปี64นะครับ ก็เรื่องโค้ดเนี่ยนะครับเขาจะเอาตามอายุหลวงพ่อนะครับ อายุหลวงพ่อก็คือนี่ครับ100 ปีนะครับ ปี64หลวงพ่ออายุ100 ปี นะครับ แล้วก็ปี63หลวงพ่ออายุ99 ปี นะครับ มีดหมอด้ามงาสร้างน้อยมาก เพราะว่างาเป็นวัสดุที่แพงนะครับ แล้วก็ทรงคุณค่านะครับ มีพุทธคุณนะครับ ตั้งแต่ยังไม่ได้ปลุกเสกนะครับ เป็นของสัตว์ใหญ่นะครับ ช้างเนี่ยก็เป็นสัตว์มงคล นะครับ ไม้ก็เป็นไม้พยุง เงินก็เป็น โลหะที่นะครับ ทางเขาเรียกอะไรนะ เขาเชื่อว่ามันอ่อนและมันสามารถ ดูดซับ พุทธคุณได้มากกว่าเนื้ออื่นนะครับลองมาจาก เนื้อทองคำนะครับ นี่ก็เป็นความรู้ใหม่ที่ผมได้รับมานะครับอ่ะ มาดูกันนะครับน่องสิงห์สามล่องสองเล่มนี้นะครับ จะเป็นฝีมือของช่างยิ่งทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ถ้าเป็นของวัดนะครับ จะมีคำว่าวัดห้วยด้วนนะครับ ถ้าเป็นของที่อื่นสร้างจะเป็นหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม หรือถ้าเป็นของวัดเนี่ยหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม แต่ต้องมีคำว่าวัดห้วยด้วนนะครับ แล้วก็จุดจบของ รุ่นนี้ก็คือโค้ดนะครับโค้ดตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ นะครับ ใบขนาด5 นิ้วนะครับนี่ งาก็เป็นงาแท้ นะครับ งาแท้นะครับแหมเงินสวยงามเลยนะครับ แหมเป็นเงินสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้เนาะ นี่นะครับ เล่มนี้เป็นปี64นะครับ ฝีมือช่างยิ่งจะตอกได้คมนะครับ ช่างของวัดห้วยด้วนเนี่ยนะครับเขาจะตอกได้คมสวยนะครับ เพราะว่าผ่านการคัดมาแล้วนะครับ แหมสวยงามเลยนะครับ นี่ นะครับ ถ้าเป็นของหายากแบบนี้ ของหายากแบบนี้ก็ราคาค่อนข้างแรงหน่อยนะครับ แรงหน่อยแต่ก็ ยังห่างจากหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อกันหลวงพ่อกวย เนื่องจากนะครับเป็นมีดใหม่เนาะแล้วก็ ยัง สามารถจับต้องได้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็พุทธคุณก็เป็นสายเดียวกัน สามารถใช้แทนกันได้ นะครับ และที่สำคัญเราเกิดทันยุคเราสามารถ ดูได้เลยว่าอันนี้มันแท้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างหลวงพ่อ หลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเดิมเนี่ยดีแต่เบื้องต้นคือยังไม่แม่นนะครับส่วนตัวผมยังไม่แม่นผมก็เลย ยังไม่ได้ เสาะหาเอามาแบ่งปันแต่ก็มีไว้แล้วนะครับกำลังอยู่ในช่วงศึกษา นะครับแต่หลวงพ่อพัฒน์นี่สามารถดูชี้ขาดได้ นะครับอย่างเล่มนี้ก็เป็นนะครับลาย นาคสมพงษ์นะครับหรือว่านาคเกี้ยวนะครับ นี่อักขระตอกสวยงามนะครับเป็นนาคเกี้ยวเนาะ นะครับด้านในก็จะเป็นพระเจ้า16พระองค์ นะครับก็จะตอกว่านะมะนะอะนอนะกะนอกอะนะอะกะอังนะครับก็เป็นพระคาถา16พระเจ้า16พระองค์ด้านนอกก็จะตอกเป็นธาตุทั้ง4นะครับโดดเด่นเลยนะครับทางด้านเมตตาบารมี นะครับสำหรับนาคเกี้ยวนะเสน่ห์นี่นะสุดยอดเลย ฝั่งนี้ก็เป็นมงกุฎพุทธเจ้านะครับมงกุฎพุทธเจ้านะครับ ก็ตอกว่าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับเป็นพระคาถาครอบเลยนะครับเชื่อกันว่าเป็นพระคาถาที่ครอบจักรวาลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะครับคงกระพันชาตรีนะครับ นี่ งาก็งาสวยงาม นะครับเป็นช่างเดียวกันตอกได้สวยงามมากนะครับใบขนาด5นิ้วพบเจอได้น้อยมากแล้วนะครับ นะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีทุกคนนะครับงา ก็หายากนะครับ ราคาก็แพงนะครับทำให้ทางวัดเนี่ยไม่ค่อยได้สั่งมาทำนะครับไม่ค่อยได้เอา ไม่ค่อยได้จัดสร้างหรือถ้าเป็นวาระพิเศษต่างๆก็จะสร้างประมาณ9เล่ม19เล่มอะไรประมาณนี้นะครับน้อยมากนะครับถ้าเป็นเล่มนี้นะครับ เล่มนี้เปิดไว้ 22,000 บาทนะครับ 22,000 บาทนะครับส่วนเล่มนี้ นะครับเปิดไว้ 25,000 บาทนะครับส่วนถ้าใครอยากจะผ่อนหรือจะจองหรือจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถมีมัดจำผ่อนกันได้นะครับ ส่วนเรื่องราคานั้นนะครับก็ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับซื้อได้ในราคานี้ซื้อเลยนะครับไม่ต้องต่อเพราะว่าต้นทุนด้ามงามาค่อนข้างสูงนะครับของสวยนะพี่เนาะ ยังไงใครสนใจก็นะครับทักมาได้เลยหรือว่าใครผ่านไปผ่านมามาดูไว้เป็นข้อมูลนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับสำหรับวันนี้ก็ กล่าวคำว่านะครับ สวัสดีครับ